ตามหาคนที่อยากได้ SUV ไซส์เล็กผ่อน 6-7,000 ตลอดสัญญา 84 งวดแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น MG ZS นะคะ เป็นตัว 1.5D Plus หรือว่าตัวรองท็อปค่ะ ซึ่งมากับบอดี้สีดำ ปกติแล้วทุกคนจะเห็น ZS ของโบเนี่ยก็จะมีสีแดงนะ หรือไม่ก็จะเป็นสีขาว แต่คันนี้พิเศษได้บอดี้สีดำค่ะ สภาพข้างนอกนะคะ ในส่วนของตัวสีสันของตัวรถค่ะ ก็ให้สภาพอยู่ที่ 90% เลยนะ มีรอยสะเก็ดหินเล็ก ๆ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะทุกคนนะ แต่ก็มองไม่เห็นเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ได้บอดี้สีดำแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ SUV สไตล์รถครอบครัว แต่ว่าไม่ได้อยากได้ไซส์ใหญ่มากที่สำคัญเนี่ย มีงบประมาณผ่อนแค่ 6-7 พัน แต่อยากได้ SUV ทำไงดีจริงๆ แนะนำคันนี้เลย เพราะว่าเชื่อเลยว่าคนที่อยากได้ SUV ที่ใช้งานเนี่ยก็จะมีคนหลากหลายแบบหลากหลายครอบครัว บางคนอยากได้ SUV ไซส์ใหญ่ไปเลย งบผ่อน 9,000 10,000 ก็เป็นหนึ่งเรื่องหนึ่ง แต่คันนี้สำหรับงบผ่อน 6-7,000 ตลอดสัญญาได้รถแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญคันนี้มี warranty ศูนย์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ข้างหลังค่ะก็จะสามารถเก็บของได้แบบแน่น ๆ แบบนี้เลยนะทุกคนนะ รถปี 2020 เลขไมล์70,000 กิโลนะคะ รับประกันไมล์แท้ให้ด้วยนะ ใครอยากได้คันนี้รถครอบครัว SUV ไซส์เล็กผ่อน 6-7,000 ตลอดสัญญาได้สีดำได้บอดี้แบบนี้เลยนะทุกคนนะ ใหญ่อลังการมี warranty ศูนย์ให้เรียบร้อยมี iSmart ติดตาม ตัวรถสั่งการตัวรถจากมือถือได้ด้วย คันนี้ออกรถ 0%พนักงานบริษัทเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยค่ะ